สวัสดีค่ะ กลับมาอยู่ในช่องของ LYnly พาเปิดนะคะ วันนี้กลับมาในหัวข้อ topic ที่ว่าในสิ้นปีนี้นะคะ ในสิ้นปีนี้จะมีใครเข้ามาไหมนะคะเอ่อ topic นี้เหมาะกับสำหรับคนที่โสดหรือว่ากำลังมองหาใครอยู่เนาะ แล้วก็วันนี้มีไพ่มาให้เลือกทั้งหมด สี่ กองนะคะ ก็เลือกตาม energy ของคุณที่เห็นแล้วชอบนะคะ และการอ่านครั้งนี้นะคะ เป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างไงก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ และการอ่านครั้งนี้เป็น time select ด้วย สามารถกลับมาย้อนดูได้นะคะ กลับมาย้อนดูได้ ไม่คุณคุณมาดูเมื่อไหร่ก็จะเป็นผลในตอนนั้นเนาะเอ่อสิ่งสำคัญเลย ใครอยากดูดวงส่วนตัวนะคะ เข้าไปที่ Facebook นะคะ แล้วพิมพ์ว่า LYnly พาเปิดนะคะ ชื่อเดียวกับ YouTube นะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ นี่กองที่หนึ่งนะคะ กองที่สอง กองที่สาม กองที่สี่เนาะ และ time stamp นะคะ ของกองแต่ละกองนะคะ อยู่ด้านล่างในช่องคอมเมนต์เนาะ ก็เราไปดูกันเลยค่ะ โอเค มาถึงกองที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าภายในสิ้นปีนี้นะคะ จะมีคนเข้ามาไหม ขอเป็นตัวแทนคนที่เลือกไพ่กองนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวดู energy โดยรวมก่อนเนาะ energy โดยรวมของคนที่เลือกไพ่กองนี้เป็นยังไงคะ Five of Swords คนที่เลือกไพ่ เอ่อ คนที่เลือกกองนี้นะคะ ส่วนใหญ่น่าจะเป็นคนที่เพิ่งออกจากความสัมพันธ์นะคะเนี่ย Five of Swords Reverse Nine of Wands Reverse Ace of Swords เหมือนเพิ่งจะออกจากความสัมพันธ์และตอนนี้กำลังแบบว่าเป็นทุกข์นะคะ เหมือนกำลังเป็นทุกข์ คนที่เลือกไพ่กองนี้นะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นชาวธาตุดินนะคะ พฤษภกันมังกร ชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู โอเค Energy ความสัมพันธ์ของคุณตอนนี้นะคะ เหมือน เหมือนไม่นานมานี้นะคะ เหมือนเพิ่งจะทะเลาะกับแฟนมา หรือเพิ่งจะเลิก เพิ่งจะเดินออกจากความสัมพันธ์มานะคะ แล้วเหมือนตอนนี้อยู่ในช่วงเวลาของทำใจ หรือบางคนก็อาจจะทำใจได้แล้วนะคะ โอเค เรามาดูกันว่าภายในสิ้นปี จะมีใครเข้ามาไหม คุณยังต้องทำใจก่อนนะคะ คุณยังต้องทำใจให้ได้ก่อนเนาะ ทำไมกล้องมันต่ำลงเรื่อยๆ โอเค คุณยังจะต้องทำใจให้ได้ก่อนนะคะ ยังต้องเรียนรู้ ยังต้องอยู่กับตัวเองก่อนนะคะ คนที่เลือกไพ่ใบนี้คือยังถามว่ามีใครได้ไหม มีได้ค่ะ แต่ว่าเหมือนคุณก็ยังจะไม่ได้รักเต็มที่สักเท่าไหร่นะคะ ยังเหมือนแบบยังเผื่อใจหรืออาจจะยังไม่ลืมความเจ็บปวดนะคะ คนที่เลือกไพ่กองนี้ Six of Cups เหมือนคุณยังติดอยู่กับภาพเวลาเดิมๆนะคะ ยังถามว่าพร้อมที่จะมีใครไหม ก็คืออยากมีนะคะ อยากคุยอยากมีนะคะ เหงานะคะ แต่ก็ยังภาพเก่ายังคอยหลอกหลอนนะคะ คุณต้องเดินออก คุณต้องเดินออกจากความเจ็บปวดให้ได้ก่อนนะคะ คุณถึงจะได้มีใครใหม่เนาะ เนี่ยค่ะ มัน มันยังทำ มันยังคอยทำร้ายคุณอยู่นะคะ ภาพเก่าๆเวลาเดิมๆมันยังคอยวิ่งทำร้ายคุณอยู่นะ คนที่เลือกไพ่กองนี้นะคะ มันยัง มันยังผูกติด มันยังไม่ไปไหนอะโอเค ถ้าคุณ ถ้าคุณทำใจได้เมื่อไหร่นะคะ คุณทำใจได้เมื่อไหร่นะคะ เดี๋ยวสิ่งที่คุณคิด สิ่งที่คุณหวังหรือความรักนะคะ เดี๋ยวมันจะเข้ามานะคะ สรุปก็คือภายในปีนี้นะคะ อาจจะได้คุยนะคะ อาจจะได้คุย อาจจะมีเข้ามาคุยบ้างนะคะ แต่คุณก็ยังจะไม่ลืมคนเก่านะคะ คุณ คุณก็ยัง ยังไม่ลืม แล้วก็ไม่ได้เลือก ไม่ได้เลือกคนที่คุยนะคะ ยังจะเลือกที่จะอยู่กับตัวเองก่อนนะ เนี่ยค่ะ มันเป็นการที่มัน มันยังหวนคิดถึงเวลาเดิมๆนะ มันยังไม่สามารถที่จะเริ่มใหม่ได้ โอเค เดี๋ยวมาดูคำแนะนำเพิ่มเติมนะคะ จากไพ่ Oracle ไม่ คุณยังจะต้องเรียนรู้ในเรื่องของความรักอีกเยอะนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของรักตัวเอง หรือว่าอาจจะเป็นในเรื่องของรักให้เป็นนะคะ คนที่เลือกไพ่กองนี้อาจจะรัก รักมากเกินไป รักคนอื่นมากเกินไปจนลืมใส่ใจตัวเองนะคะ ยังไงก็คนที่เลือกไพ่กองนี้นะคะ ภายในปีนี้นะคะ ยังไม่มีใครเข้ามานะคะ เข้ามาก็แค่เข้ามาคุย แต่ว่าสุดท้ายแล้วตัวคุณเองนะคะ ก็ไม่ได้เลือกนะคะ เลือกที่จะอยู่กับตัวเองก่อนเนาะ โอเค และนี่คือทั้งหมดของไพ่กองที่หนึ่งนะคะ โอเค มาถึงกองที่สองจ้า ขอเป็นตัวแทนคนที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะเดี๋ยวเรามาดู energy โดยรวมของคุณก่อน Three of Cups Six of Cups เออไม่ใช่ Three of Cups เอ่อ สามเหรียญ Three of Pentacles และ Six of Cups Six of Wands เหมือนคนที่เลือกไพ่กองนี้นะคะ เหมือนกำลังอยู่ในช่วงของระยะเวลาทำใจนะคะ อยู่ในช่วงของระยะเวลาทำใจแล้วเหมือนจะได้ทำใจได้ด้วยนะคะ คนที่เลือกไพ่กองนี้เนาะ คนที่เลือกไพ่กองนี้นะคะ ดูจาก energy ไพ่แล้วนะคะ ส่วนใหญ่น่าจะเป็นชาว น่าจะเป็นชาวธาตุน้ำซะส่วนใหญ่นะคะ ธาตุน้ำ ธาตุลม ธาตุไฟนะคะ กรกฎพิจิกมีน เมถุนตุลกุม และอาจจะมีชาวราศีเมษนะคะเข้ามา โอเค energy ของคุณในตอนนี้นะคะ เหมือนคุณกำ กำลังทำใจนะคะ อยู่ในช่วงของลักษณะของการทำใจ หรืออาจจะอยู่ในช่วงของกำลังบวกลบนะคะ กำลังบวกลบว่าจะเอาไง เอายังไงต่อกับคนนี้ดีนะคะ แต่ผลสุดท้ายแล้วนะคะ คุณก็เหมือนคุณที่จะเลือกหักนะคะ เลือกหักแล้วเดินออกมานะคะ แล้วเหมือนคุณก็ประสบความสำเร็จในเรื่องของการเดินออกมาด้วยเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าภายในปีนี้นะคะ ภายในปีนี้คุณจะมีใครไหม อืม เนี่ย เป็น energy นะคะ The Moon Reverse เป็น energy ของคนที่กำลังจะออกจากเงามืดนะคะ เพื่อไปหาแสงสว่างนะคะ Three of Wands เนี่ย กำลังเดินออกมาจริงๆด้วยนะคะ แล้วก็ภายในปีนี้นะคะ คุณจะยังได้อยู่กับตัวเองก่อนเนาะ ได้อยู่กับตัวเองไปก่อนนะคะ แล้วก็เหมือนรักษาความเจ็บช้ำนะคะ คนที่เลือกไพ่กองนี้น่าจะยังไม่พร้อมที่จะมีใครนะคะ เหมือนต้องการที่จะให้เวลากับตัวเองก่อนนะ แล้วก็คุณเหมือนคุณกำลังจะเติมพลังนะคะ เติมพลังความรู้สึกอะไรต่างๆนะคะ ให้กับตัวเองก่อนนะ ยังไม่พร้อมที่จะมีใคร แล้วก็ยังเลือกนะคะ ยัง ยังเลือก ยังเลือกที่จะอยู่กับคนดี อยู่กับตัวเองนะคะ ยังไม่อยากมีใครนะคะ โอเค แต่ภายในปีนี้นะคะ โชคชะตานะคะ โชคชะตามันจะทำให้คุณได้เจอนะคะ จะมีคนเข้ามานะคะ จะมีคนเข้ามาเนี่ย The Chariot เข้ามา โอเค จะมีคนเข้ามานะคะ จะมีคนเข้ามา แล้วถามว่าคุณจะได้คุยไหมล่ะ คุณก็ดูนะคะ คุณก็เหมือนคุณก็ดูใจเขานะ เหมือนคุยด้วยนะคะ The Hermit Queen of Cups กับ The Hermit นะคะ เข้ามาและดูใจนะคะ เข้ามาและดูใจกันนะคะ ทั้งคู่เลย เหมือนความสัมพันธ์นี้มัน คุณ คุณรู้แล้วนะคะ ว่าความรักก็คือเหมือนมันต้องค่อยๆเริ่มนะคะ ค่อย ค่อยๆเป็น ค่อยๆไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดู energy จากไพ่ Oracle นะคะ คนที่เลือกไพ่กองที่สองจะยังไง อืม โอเค คนที่เลือกไพ่กองนี้นะคะ คนที่เลือกไพ่กองนี้ ถ้าคุณออกจากความสัมพันธ์นั้นมาได้แล้วนะคะ ถ้าคุณออกจากความสัมพันธ์นั้นมาได้แล้ว แล้วอยู่ในช่วงของการ healing ตัวเองนะคะ การหรือการทำใจเนาะ ให้คุณค่อยๆเป็น ค่อยๆไปนะคะ เดี๋ยวจะมีคนเข้ามาแน่นอนนะคะ ไม่ต้องห่วงคนที่เลือกไพ่กองนี้ แล้วคนนี้นะคะ เขาจะมาในรูปแบบของค่อยๆเป็น ค่อยๆไป จะมาแบบ มาให้คุณได้ดูใจนะคะ เหมือนคุณเองคุณก็ยังไม่พร้อม แล้วเขาก็เหมือนกับเขาก็รู้ว่าคุณก็ยังไม่พร้อมนะคะ แล้วมันเป็น energy ของการค่อยๆเป็น ค่อยๆไป เหมือนแบบ ค่อยๆไปตามทีละสเต็ปค่ะ ค่อยๆไปทีละสเต็ป เหมือนปล่อยใจค่อยๆให้ไหลไปนะคะ แล้วคนที่เลือกไพ่กองนี้นะคะ ก็คือจะมีคนเข้ามาแน่นอนจ้า มาถึงกองที่สามค่ะ ขอเป็นตัวแทนนะคะ โต๊ะลื่น <laughs> ขอเป็นตัวแทนนะคะ ขอเป็นตัวแทนของคนที่เลือกไพ่กองที่สามค่ะ เดี๋ยวขอดู energy โดยรวมของคนที่เลือกไพ่กองนี้ก่อนนะคะ Hangman Reverse Two of Pentacles Reverse Two of Cups Reverse คนที่เลือกไพ่กองนี้เหมือนคุณจะได้อยู่คนเดียวมานานสักพักแล้วนะคะ แล้วก็ Page of Swords เด็กถือดาบ เหมือนคุณเรียนรู้กับการที่คุณได้อยู่คนเดียวมาสักพักสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ คนที่เลือกไพ่กองนี้ คนที่เลือกไพ่กองนี้นะคะ ส่วนใหญ่เป็นชาวราศีธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุม และในส่วนของธาตุดินนะคะ เล็กน้อย ในปีนี้จะมีคนเข้ามาไหม The Death คนที่เข้ามานะคะ อาจจะเป็นคนเก่าๆที่เคยคุยที่เคยสานสัมพันธ์กันแล้ว แล้วไปไม่รอดนะคะ หรือว่าเคยคุยกันแล้วแล้วหายจากกันไปนะคะ แล้วคนคนนั้นนะคะ เขาก็เป็นคนในสเปคคุณนะคะ เป็นคนในสเปคคุณนะคะ แล้วก็ เผลอๆอาจจะเข้ามามากกว่าหนึ่งนะคะ หรือว่าอาจจะเคยคุยกันเมื่อนานแล้ว เมื่อนานแล้ว แล้วก็เหมือนตอนนั้นคุณมีคนที่คุยอยู่ แล้วคุณก็ได้ทีเทคนนี้ คน เทคนนี้ไปนะคะ แล้วเขาก็กลับมานะคะ แล้วเขาก็กลับมาเพื่อสานความสัมพันธ์นะคะ กลับมาเพื่อสานความสัมพันธ์ให้มัน ชัดเจนขึ้น หรืออาจจะกลับมาง้อกลับมาขอคืนดีนะคะ Eight of Swords แล้วคือเหมือน คุณก็พร้อมที่จะสาน สานสัมพันธ์นะคะ เหมือนคุณก็ไม่ได้อยากจะอยู่คนเดียวแล้วนะคะ หรือไม่คุณอาจจะ ถูกใจและคุยกันมาได้สักพักสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ คนที่เลือกไพ่กองนี้ แล้วคุณก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ เหมือนค่อยๆเริ่ม ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ถามว่าคุณก็พร้อมที่จะเปิดใจขนาดนั้นไหม ก็ยังไม่นะคะ แต่คุณก็อยากจะค่อยๆ อยากจะเริ่มความสัมพันธ์สักที เหมือนคุณก็เริ่มเหงาแล้วนะคะ เหมือนคุณอยู่ตรงนี้มานาน แล้วคุณก็เหมือน พอแล้วกับความเสียใจที่เคยเจอนะคะ พอแล้วกับความเสียใจที่เคยเจอหรือ ไม่อยากจะเจอความเสียใจอะไรอีกแล้วนะคะ คุณก็เลยอยากเริ่มความสัมพันธ์ใหม่แล้วมันก็ไปได้ดีนะคะ ในปีนี้นะคะ จากที่คุณเคยร้องไห้เคยเสียใจเหมือน เหมือน จะพูดยังไงดีจะ เหมือนแต่ก่อนนะคะ เหมือนคนคนนี้นะคะ คนที่เข้ามานะคะ เขาอาจจะเคย เคยเข้ามาคุยเข้ามาทักคุยกับคุณนะคะ แล้วคุณก็ยังไม่ได้พร้อมที่จะเปิดใจขนาดนั้น แต่ในปีนี้นะคะ ในปีนี้ คุณจะเปิดใจให้เขานะคะ คุณจะเปิดใจให้เขาแล้ว คุณเหมือนคุณก็จะลืมกับความเจ็บช้ำที่เคยผ่านมานะคะ มาดู energy ไพ่เพิ่มเติมนะคะ อืม All that glitter ส่องสว่างนะคะ คุณดูสิ คุณดูไพ่สิเห็นไหม เห็นความส่องสว่างนี้ไหม ชีวิตความรักของคุณนะคะ ชีวิตความรักของคุณภายในสิ้นปีนี้มันจะสดใส มันจะสว่างมากเลยนะคะ มันจะระยิบระยับมากๆเลยนะคะ คนที่เลือกไพ่กองนี้ เหมือนคุณผ่านความเสียใจมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วนนะคะ คนที่เลือกไพ่กองนี้ แล้วมันส่งผลทำให้คุณเติบโตนะคะ คุณเติบโตในเรื่องของความรัก แล้วคุณได้รับ ได้รับผลตอบแทนกลับมานะคะ เหมือนคุณจะหมดแล้วนะคะ กับความเสียใจนะคะ คุณจะได้เจอกับ รักที่มันเป็นรักของคุณจริงๆสักทีนะคะ โอเค สรุปนะคะ ไพ่กองที่สามนะคะ คนที่เลือกไพ่กองนี้นะ สิ้นเดือน เอ่อ ไม่ใช่สิ้นเดือน สิ้นปีนี้นะคะ สิ้นปีนี้จะมีคนเข้ามาแน่นอนนะคะ แล้วก็ คนคนนี้นะคะ จะเป็นคนที่คุณรัก แล้วเขาก็รักคุณนะคะ คุณจะ success ในความสัม เอ่อ ในความรักนะคะ คนที่เลือกไพ่กองนี้ โอเค และนี่คือทั้งหมดจ้า โอเค มาถึงไพ่กองสุดท้ายนะคะ กองแม่มังกรของเรานี่เอง เดี๋ยว เดี๋ยวจะไปตั้งชื่อกองให้กองอื่นบ้างนะคะ เดี๋ยวกองอื่นน้อยใจเนาะ ขอเป็นตัวแทนให้กับไพ่กองนี้ค่ะ โอเค ขอดู energy ไพ่โดยรวมก่อนนะคะ ขอดู energy คนที่เลือกไพ่กองนี้นะคะ โดยรวมก่อนเนาะว่าอยู่ในสถานการณ์ไหนกันบ้าง Seven of Pentacles เจ็ดเหรียญ Reverse อาจจะเหงาบ้างบางที เพ้อบ้างบางครา โอเค คนที่เลือกไพ่กองนี้ส่วนใหญ่ขี้เหงานะคะ ส่วนใหญ่ขี้เหงามีคนเข้ามาคุยเข้ามาเตาะนะคะ แต่ก็ ก็คุยไปงั้นนะ เหมือนเหงานะ เหงานะ แต่ไม่เปิดใจเป็นอะไรคนกองนี้นะคะ เหงานะ แต่ไม่เปิดใจอยากอยู่คนเดียวแต่เหงา งงปะ เหมือนอยากอยู่คนเดียวแต่เหงา อ่าฮะ เป็นคนคิดมากนะคะ เป็นคน คน คน เอ่อ คนที่เลือกไพ่กองนี้ส่วนใหญ่จะกลัวความรักกันไปแล้วนะคะ แต่คุณยังเชื่อนะคะ คุณยังเชื่อว่าคุณจะได้เจอรักที่ดีๆนะคะ แต่คุณ คนที่เลือกไพ่กองนี้เหมือน เหมือนอาจจะเชื่อในเรื่องของความรักนะคะ แต่ก็กลัวในเรื่องของความรักเช่นกัน เหมือน เหมือนคุณ คุณอาจจะปลงไปแล้วนะคะ ในเรื่องของความรักนะ โอเค ภายในสิ้นปีนี้จะมีคนเข้ามาไหม มีคนเข้ามาแต่คุณก็ไม่ได้สนใจเขาขนาดนั้นนะคะ เอาจริงๆ มีคนเข้ามาบางทีบางคนอาจจะไม่ตรงสเปคคุณนะคะ อาจจะไม่ตรงสเปคคุณ คุณเลยคิดว่ามันไม่ใช่นะคะ <laughs> เนี่ย The Moon คุณเลยคิดว่ามันไม่ใช่แล้ว จริงๆ อยากให้คุณลองเปิดใจนะคะ คนที่เลือกไพ่กองนี้นะคะ แค่คุณเปิดใจหรือไม่ก็ค่อยๆเรียนรู้ไปนะคะ ค่อยๆเรียนรู้ไปแล้ว เนี่ย คุณจะเจอนะคะ ใน ในปีนี้นะคะ คนที่เข้ามาไม่ว่าใครนะคะ ไม่ว่าใครที่เข้ามาขอแค่คุณค่อยๆเรียนรู้เข้าไปนะคะ ไม่ต้องให้ใจเขาไปเต็มร้อยก็ได้นะคะ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ค่อยๆให้ใจกันนะคะ เพราะว่าเขาเข้ามาดีนะ The Lover ขึ้นมาเนี่ย เนี่ย คุณแค่ลองเปิดใจพูดคุยกับเขาบ้างนะคะ คุณ คุณต้อง เหมือนคุณต้องอย่าคิดมากนะคะ อย่าเลือกมากจนเกินไปนะครับ เพราะเห็นไหมคะ พอคุณเลือกมากแล้วคุณก็จะอยู่คนเดียวไปจน ไปจนแก่เลยนะ คนที่เลือกไพ่กองนี้ เนี่ย คุณต้องค่อยๆคุยนะคะ ค่อยๆทำความรู้จักกันนะคะ ค่อยๆแลกเปลี่ยนนะคะ ค่อยๆแลกเปลี่ยนความสัมพันธ์ ค่อยๆแลกเปลี่ยน สิ่งที่คุณชอบ สิ่งที่เขาชอบ หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ แลกเปลี่ยนความรู้กันนะคะ เนี่ยค่ะ Four of Cups Reverse เหมือนคุณต้องเริ่มนะคะ คุณต้องเริ่ม คุณต้อง คุณต้องให้ใจเขาก่อนนะคะ คุณต้องจะให้ใจเขาก่อนนะคะ เขาถึงจะให้ใจคุณมานะ เขาเข้ามาเพราะเขาชอบคุณ เขาอยากคุยกับคุณ แต่ถ้าเกิดคุณปิดกั้น ตอบถามคำตอบคำอย่างเงี้ย เขาก็ต้องหนีถูกป่ะ แล้วคุณก็จะคิดว่า อ่ะ ไม่เจอความรัก แต่จริงๆเขาอาจจะเข้ามาให้ความรักคุณ แต่คุณก็ต้องให้ความรักเขาตอบเช่นกันนะคะ มันถึงจะ balance กันเนาะ โอเค เมื่อคุณมองปัญหานะคะ เมื่อคุณมองปัญหาที่เกิดขึ้นแต่ก่อนนะคะ อยากให้คุณลบทิ้งมันไปนะคะ คุณไม่จำเป็นจะต้องเก็บมันมาไว้นะคะ คุณไม่จำเป็นจะต้องเก็บมาไว้ให้ตัวเองลำบากใจหรือหนักใจนะคะ โยนทิ้งมันไปนะคะ ลืมมันไปบ้างก็ได้นะคะ ไม่ต้องเก็บมาไว้นะคะเนี่ย สิบดาบ แปดดาบ ห้าดาบนะคะ เลิกปิดกั้นนะคะ เลิกปิดกั้นหัวใจตัวเองนะคะ เลิกปิดกั้นหัวใจตัวเองนะคะ แล้วคุณก็จะเจอความรักที่ดีนะคะ เนี่ย คุณแค่ เปิดใจให้ตัวเองนะคะ เปิดใจให้ตัวเองให้คุณ ให้คุณลืม ไม่ต้องลืมก็ได้ อาจจะไม่ต้องลืมก็ได้นะคะ อาจจะแค่ เผื่อใจไว้หน่อย ไม่ใช่ปิดกั้นหมดเลยนะคะ แล้วคุณจะเปลี่ยนนะคะ แล้ว แล้ว แล้วความรักของคุณมันจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่มันดีขึ้นนะคะ มันจะเปลี่ยน มันจะหมุนเปลี่ยนแน่นอนนะ ขอแค่คุณกล้านะคะ กล้าที่จะเปิดใจนะคะ กล้าที่จะพังกำแพงนั้นออกมานะคะ แล้วคุณก็จะเจอนะคะ โอเค มาดูไพ่ เพิ่มเติมค่ะ Trigger อืม Trigger เลิกคิดนะคะ เลิกคิดมาก คนที่เลือกไพ่กองนี้ส่วนใหญ่เป็นคนคิดมากนะคะ เป็นคนคิดมาก เป็นคนที่เผื่อใจเกินไป เอาจริงๆ คนที่เลือกไพ่กองนี้เหมือนเป็นคนคิดมาก คิดแต่เรื่องซ้ำๆ เรื่องเดิมๆ เรื่องที่เคยเจอนะคะ คุณไม่ได้มองไปในข้างหน้านะคะ ขอให้คุณ ขอให้คุณเชื่อนะคะ คนที่เลือกไพ่กองนี้แค่ แค่เชื่อมั่นในความรักและเลิกคิดมากนะคะ เรื่องบางเรื่องต้องใช้หัวใจนะคะ บางทีไม่ต้องใช้ความคิดมากก็ได้นะคะ ภายในสิ้นปีนี้นะคะ เดี๋ยวจะมีคนเข้ามานะคะ ขอแค่คุณลองเปิดใจนะคะ แล้วก็ ใช้หัวใจมากกว่าสมองนะคะทำตามสัญชาตญาณตัวเองบ้างนะคะ แล้วก็คุณจะ success ในเรื่องของความรักค่ะ และนี่คือทั้งหมดนะคะของคนเอ่อของหัวข้อ topic สิ้นปีนี้คุณจะเจอจะมีใครเข้ามาไหมเนาะโอเค ถ้าชอบไม่ชอบยังไงนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อยากให้ทำคอนเทนต์แนวไหนนะคะ สามารถพิมพ์บอกได้ในใต้คอมเมนต์นะคะ แล้วลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ